บนยังไม่ฉลาดเท่าไหร่
เอา
แม่แสดงว่า
โบ๊ท
อุ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
บน
หมื่นหนึ่งก็ยังน้อยไปอยู่
บนโทรศัพท์พี่ตรงอยู่ไหน
30,000
ลองนำเลย
เธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
สวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family Happy birthday to you
เอ้ยพี่ตรงสุขสันต์วันเกิดพี่
Happy birthday ไม่ใช่ to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Birthday to you
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอให้พี่ตรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่
ขอบคุณครับโบ๊ท
เป็นห่วงเป็นใยมากๆเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ วันเกิดพี่ปีนี้ก็ขอให้โบ๊ท
ไม่ใช่
เอา
ค่ะเป็นวันที่ 23 นะคะ เป็นวันหยุดวันเดียวในอาทิตย์นี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นวันตรงกับวันเกิดโบ๊ทพอดีนะคะ เราก็เลยกินข้าวกัน แต่ว่าอาหารต้องขอบคุณพี่จอยนะคะ พี่จอยโผล่หน้ามาหน่อย เย้ พี่จอยเอาของขวัญที่บ้านไหนบ้างนะคะ ตรงเบส แล้วก็บ้านเบสนะคะ มาให้โบ๊ทที่บ้านนะคะ ก็จะมีกรอบรูป มีเค้ก มีขนมนะคะ ก็พี่จอยก็เลยเอาซื้ออาหารมาเลี้ยงเราด้วยทุกคน เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าพอดีนะพี่ตรงนะใช่ไหม
นี่เราผัดไทย
ใช่ไหม
นี่ไง
ก็นี่ข้าวเช้าพี่ตรงไงแต่พี่จอยซื้อมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไร
เสียง800เสียง800มีอยู่จริง
คลิปนี้สบายๆแล้วกันนะคะ
อืมครับเอาเลยครับ
เป็นบรรยากาศวันเกิดโบ๊ทแล้วกันว่าวันที่ 23 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคน มาก็จะกินข้าวซื้อมาพี่จอยต้องช่วยหนูทานนะเยอะมาก
เดี๋ยวพี่ไปเอาจานก่อน บ้านนี้บริการตัวเองนะคะ
เราทำอะไร
บริการตัวเองตามสบาย
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ พิธีต่อไปคือเป่าเค้ก
อืมอืม
กรุบโบ๊ทมาพี่ตรงจุดไฟแช็กหนูหน่อยจุดไม่เป็น ได้ไฟแช็กแล้วใครจุด
เอาเบนลองดิเบนลองดิลองอยากรู้
โอ้
โอ้
ยกลัวไฟอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่เมื่อกี้
ได้หมด
เอาลองดิ
เนี่ยต้องเป็นมุมนั้นเห็นไหม
ทำไมมึงคล่องจังอะ
อุ้ย โอ้
โอ้ยทำเป็นอ่ะ
ย
ไอ้บอส
โอ๊ย
ไฟด้วยนะเดี๋ยวพ่อสอนเด็กกำลังโต
มันคล่องเกิน
เด็กมันกำลังโต
เอ้ยเดี๋ยวไฟโดน
ลองมือนะ
พี่ตรงทำให้ช่วยน้องเร็ว
พี่ตรงลองดิ
โอ้โห
ไม่ใช่ พี่ตรงโตแล้วไง
บอกไปแค่นี้พอครับ
เออโอ้อันนี้เท่กว่าว่ะแสดงว่าอันนี้เป็นกว่า
พี่ตรงนะอันนู้นด้วย
บอกแล้วว่าไม่เป็นหรอก
โอ้
อุ้ยโอ้ทำไมกูทำตั้งนานมันไม่ได้อะ
เอาเบสเขาไม่ต้องจุดเลยเขาแค่ไป
กดแก๊ส
กดก็
นี่เห็นไหมคนฉลาดเขาทำแบบนี้
ลองไหมลองไหม
แสดงว่าไอ้บดยังไม่ฉลาดเท่าไหร่
แม่แสดงแม่เชื่อได้เนี่ย
เชื่อได้เชื่อได้เชื่อได้แค่เป็น
เนียนเนียน
อยู่ดีก็ทำไม่เป็น
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอาแม่อธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักเล่นเกม
ไม่ได้อยากเป็นพระเอกแล้วเหรอ
โบ๊ทความฝันของโบ๊ทคืออยากเป็นดาราวะสั้น
เป็นอะไรก็ได้เถอะขอให้เป็นคนดีก็พอ
ขอให้สมปรารถนาสมหวังทุกประการ น้ำลายอย่าผมนะลูก
อันนี้เค้กนี้ของพี่แตงโมนะคะ แล้วก็เค้กนี้ของแฟนคลับ
ต้องขอบคุณตรงเบส
ต้องขอบคุณ
แล้ววันนี้พี่ตรงให้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้อะไรเลย
ไหนบอกจะขออะไร
ขออะไรฮะ
ขอเงิน
เท่าไหร่
3,000
โอ้โห
วันเกิดขอแม่3,000
โบ๊ท
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
ก็ยังน้อยไป
โบ๊ทโทรศัพท์พี่ตรงอยู่ไหน
30,000
อยู่ใกล้ๆใกล้
เอางี้ดีกว่าโบ๊ทหลักพันหลักหมื่นเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับพี่ ก็คุยกับพี่คุยหลักแสน
แสนอะไรพี่ตรง
แสนสาหัส
เอาอวยพรอวยพรขอให้โบ๊ทมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็โตขึ้นอีกปีแล้วปีนี้เท่าไหร่นะ14 14พี่เสกบอกว่ามีแฟนคนแรกอายุ14ตอนที่ฉันมีแฟน
เดี๋ยว
พี่เสกปลอมว่ะ
ทำไมเนื้อมันวนๆ
ไปฟังเพลงก๊อปมาปะน่ะ
ลึกลึกข้างในมันฉันเธอทำให้ฉัน
รู้สึกเหมือนตอน14
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
ก็ขอให้ถ้ามีความรักก็ขอให้ได้ความรักดีๆตั้งแต่แฟนคนแรกเนาะก็จะไม่ต้องเจอความรักอะไรอีกแล้วก็แบบว่า
เฮ้ยมันมีประสบการณ์ได้
นะ
มีหลายคนไปเลยว่าคือตัวแทนเบส
โบต้องเป็นตรงๆคนเก่า
โบ๊ท
ตรงเก่าเป็นยังไง
แบบคืนละ10 คนเลย โทรศัพท์10เครื่องอ่ะแบบคัดลอกฝันดีฝันดีฝัน
แต่ว่าตอนจบก็จะเป็น
ตอนจบก็จะ
ก็หนักอยู่นะ
อ๋อ ก็ได้คนสวยๆอะตอนจบอะ
เรามันอยู่เป็น
มันเป็นพี่น้องกันจริงๆว่ะ
ก็ขอให้โบ๊ทมีความสุขมากๆสิ่งใดที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีแบบนี้ตลอดไปอะไรที่ไม่ดีก็น่าจะรู้อยู่ แล้วก็ได้คอมมาโอ้ไม่ต้องได้ของขวัญแล้วมั้งคอมเครื่องหนึ่งก็300,000 กว่าบาท
ต้องได้ที่ เกิดผมมาก
โอ้ ก็ อย่าลืมสิ่งเดียวเลยก็คือกลับมาตอบแทนแม่พ่อแล้วก็ยายเหมือนที่เบสทำ เพราะว่าวันหนึ่งไม่รู้ว่าเบสอาจจะได้ทำต่อไม่ได้ทำต่อคนที่จะรับสืบทอดต่อไปก็คือน่าจะเป็นโบ๊ทที่ต้องทำต่อแล้วตอบแทนพระคุณพ่อแม่เนาะแม่กับพ่อคอย support อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าโบ๊ทจะชอบไม่ชอบอะไรพี่ก็เชื่อว่าพ่อแม่คอยอยู่ข้างๆเสมอ ก็ขอให้เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป
นี่แฟนคลับส่งมาให้นะคะก็ ถ้าโบ๊ทอยากได้อะไรโบ๊ทชอบอะไรของแฟนคลับเบสใจดีมากเลยนะโบ๊ท
มะม่วงกะปิ
น้องชอบกินมะม่วงกะปิค่ะสั่งมาให้ได้ที่บ้าน
เอาทั้งสวนเลย
ไปมากน้อยจังลูก
เกรงใจเขา
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เอามาให้นี่เป็นกรอบรูปกับขนมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเอามาให้อีกก็สามารถส่งเข้ามาได้พี่จอยอวยพรน้องหน่อยเป็นตัวแทนแฟนคลับ
ครับ
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเล่นเกมน้อยหน่อยก็ได้นอนเยอะนิดนึง
บอกใครบอกใครบอกใครเล่นเกม
บอกน้องบอกน้อง
วันนี้พี่จอยมาบ้านพี่จอยเห็นไหมคะว่าใครเล่นเกมทั้งวันเลย
เมื่อกี้เหรอ เหมือนชื่ออะไรนะสองพยางค์
ไปแล้วนะ
ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างครับแล้วก็มีแฟนคลับ support อยู่เยอะๆทั้งบ้านเลยครับขอบคุณครับ
พี่บอยอวยพรน้องเปล่า
มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ได้เป็นเนม่าให้พี่เขาหน่อยชอบเนม่าก็ไม่มีเนม่าแล้วเนี่ยตอนนี้ใช่ไหมให้เป็นเนม่านี่เนอะไรดีวะ
เนตรง
เนตรง
ฮัลโหลพ่อ วันเกิดโบ๊ทเขาเป่าเค้กกันอยู่ที่บ้านอวยพรหน่อยจ้า
พ่อโบ๊ทโดนแม่ด่าว่าโบ๊ทจุดไฟชักเป็นอ่ะ
มาสมมาเกิด เก่งทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่อง ดังทุกเรื่อง เดี๋ยวดังกว่าพี่บีทอยู่แล้วไม่ได้พูด
เอาอีกแล้ว
ครับ เดี๋ยวพ่อกลับลูกเดี๋ยวพ่อกลับพ่อเคลียร์ลอตเตอรี่
พ่อ อวยพรน้องหน่อย
พี่ก็ขอให้น้องโบ๊ทมีความสุขสุขภาพแข็งแรง โตแล้วก็กระทำอะไรก็คือคิดเยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ มีงานมีการมีเงินเยอะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อวยพรวันเกิดโบ๊ทได้ IG โบ๊ทนะคะเดี๋ยวแปะขึ้นมาให้นะคะโอเคเท่านี้แหละวันเกิดแกแล้วก็เราก็จะทำงานกันต่อแล้วนะ
ใช่
ก็สู้ๆตั้งใจทำงาน
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดแล้วนะคะเพราะว่าทำงาน
พรุ่งนี้ ถ่ายงานแล้วก็หยุด
ไม่แกไงฉันไม่มีวันหยุดไง
สู้ครับเราเลือกเกิดไม่ได้
ที่มันปลอบใจ
คำพูดเหมือนบอกพี่ตรงเลย
คนเราเลยนะ
เราเลือกเกิดไม่ได้
เออสู้ๆนะโอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
อะไรนะ
เหนื่อยนะ
เตะกับใคร
กับเพื่อน
โบ๊ท
Surprise, motherfucker.
อุ้ย
เดี๋ยวไปไหน
โอ้โอ้โอ้โห
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ตั้งตัวไม่ถูกเลยนะเนี่ยพี่ โอ้โหสวัสดีครับ FC นะครับ เอิญโอ้
อะ
พี่
อายอวยพรน้องพี่หน่อย
โอ้สวัสดีครับโอ้พี่เอ้ย
อันนี้เด็กกว่าหนูใช่ไหมหรือว่า
ใช่
อายเท่าไหร่นะ16โบ๊ท14
เขาพี่ผม2 ปี
อ่า
สวัสดีครับ
ก็ Happy Birthday นะน้องโบ๊ทอายุ14แล้ว
โอ้ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ครับขอบคุณครับโอ้ตั้งตัวไม่ถูกเลยนะพี่ตรงเอ้ยโอ้ย
มีอะไรจะบอกพี่อายไหมมีอะไรจะบอกพี่อายไหม
FC นะครับ ก็ FC มากๆติดตามผลงานพี่อยู่นะครับ ครับผมพี่เอ้ยโอ้
อายขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะอยู่กับพี่พานตอนนี้
ๆ
สวัสดีครับ
โอ้ยอยู่ทั้งวงเลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลยเนี่ย
ขอบคุณครับอาอายคิดถึงแล้วคิดถึงมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันน้องสาวพี่ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเขินเขินขอบคุณครับอาอาย
โอ้โหพี่ตั้งตัวแม่งไม่ทัน
ครับ
โอ้โหแม่งเอ้ยดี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 ชอบว่ะชอบว่ะ